วิบากกรรมออนไลน์ เรียบเรียงโดย ล.ลิ่วเฉลิมวงศ์ ในยุคปัจจุบันนั้นมีคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจว่า การด่าว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นสิ่งไม่ผิด ซ้ำร้ายยังคิดว่าเป็นการช่วยพระพุทธศาสนาอีกด้วย เพราะเท่ากับเป็นการกำจัดพระไม่ดีให้หมดไป แต่ว่าก่อนจะปักใจดิ่งทำตามความคิดข้างบน ผู้เขียนก็อยากจะเล่าเรื่องวิบากกรรมเก่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ฟังเสียก่อน เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจอะไรใหม่ เพราะการทำบาปโดยไม่รู้ว่าบาป ย่อมส่งผลรุนแรงกว่า การรู้แล้วทำ เพราะการทำบาปโดยไม่รู้ว่าบาป ย่อมส่งผลรุนแรงกว่าการรู้แล้วทำ เสมือนการไม่รู้ว่าก้อนถ่านไฟนั้นร้อน แล้วรีบคว้าจับเต็มมือ ย่อมร้อนกว่าการรู้ว่าร้อนแล้วจับ เพราะถ้ารู้ว่าร้อน เราก็จะจับมันอย่างระมัดระวังนั่นเอง สุนทรีสูตรทำให้เข้าใจได้กระจ่างชัดว่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมดกิเลสแล้ว ก็ยังต้องรับกรรมที่เคยทำมาในอดีต อย่างในเรื่องที่พระองค์ถูกใส่ร้าย ทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง เป็นเพราะวิบากกรรมเก่านั่นเอง ครั้งที่เคยเสวยพระชาติเป็นนักเลงชื่อว่า มุนาลิ ในวันหนึ่ง มุนาลิไปเที่ยวป่ากับเพื่อนๆ แล้วเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า สุรภิ ซึ่งเป็นผู้มีฤทธานุภาพมาก แต่แทนที่จะเกิดความเลื่อมใส กลับรู้สึกว่า พระองค์เอาแต่นั่งเฉยๆ ไม่ได้เทศสอนใคร มีแต่จะรอรับอาหารจากชาวบ้าน จึงได้ด่าพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า ท่านเป็นพระทุศีล ห่มจีวรหลอกชาวบ้าน ไม่ยอมทำมาหากิน มัวแต่เที่ยวเดินขออาหารจากชาวบ้าน โดยไม่มีความละอายแก่ใจ ด้วยกรรมนี้ทำให้มุนาลิตกนรกหมกไหม้ ทนทุกข์ทรมานหลายพันปีนรก จนมาในภพชาติสุดท้าย แม้พระองค์ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตาม ก็ยังหนีกรรมนั้นไม่พ้น ทำให้พวกเดียรถีอิจฉาริษยา คิดหาอุบายวางแผนใส่ร้าย โดยส่งปริพาชิกาชื่อสุนทรี เดินเข้าเดินออกในวัดพระเชตวันอยู่ 2-3 วัน ทำทีว่าไปพักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพวกเดียรถีจึงจ้างโจรให้ไปฆ่านาง แล้วนำศพไปโยนทิ้งไว้ด้านหลังพระคันธกุฎี และทำแผนชั่วใส่ความว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคนฆ่านาง ทำให้มีคนหลงเชื่อมากมาย และพากันด่าพระองค์ด้วยคำหยาบคาย ซ้ำร้ายไปกว่านั้น พระพุทธองค์ยังเคยถูก นางจิญจมานวิกากล่าวตู่ว่าได้นอนในพระคันธกุฎีร่วมกับพระองค์ จนนางตั้งครรภ์ทำให้ชาวบ้านบางส่วนหลงเชื่อ ที่เป็นเช่นนี้เพราะภพในอดีตนั่นเอง พระองค์เคยกล่าวตู่พระอรหันต์องค์หนึ่งที่ชื่อว่านันทะ ด้วยบาปกรรมนี้ พระองค์จึงต้องตกนรกเสวยทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานถึง 10,000 ปีนรก จนเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ยังถูกกล่าวตู่มากมาย แม้ภพชาติที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กรรมก็ยังตามส่งผลให้พระองค์ถูกนางจิญจมานวิกากล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นความจริงต่อหน้าสาธารณชน จะเห็นว่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งหมดกิเลสเป็นผู้บริสุทธิ์ขนาดนี้แล้ว ก็ยังมีคนด่าว่าใส่ร้ายถึงเพียงนี้ แต่ที่น่าตกใจเป็นที่สุดก็คือ กลับมีคนจำนวนมากมายหลงเชื่ออีกด้วยซ้ำ มาในยุคนี้ก็เช่นกัน ขนาดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นถึงอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นถึงพระระดับสูงสุด ก็ยังโดนด่าว่าใส่ร้ายป้ายสี ตลอดจนพระรูปอื่นๆ มากไปกว่านั้น คนจำนวนไม่น้อยยังคิดว่าการแต่งกายเลียนแบบพระ การล้อเลียนพระต่างๆ นานา เช่น ด้วยคำพูด ด้วยการพิมพ์คอมเมนต์ในโซเชียล เช่นเรียกพระว่าหลวงเจ๊ อารัชชี เดส้ม แซลมอน แครอท แล้วถือเป็นเรื่องตลกขำขันนั้น ก็อยากให้ลองศึกษาวิบากกรรมของ นางขุชชุตตราที่เกิดมาเป็นหญิงหลังค่อมดูก่อน เพราะด้วยวิบากกรรมที่อดีตชาติ นางได้แสดงอาการล้อเลียนพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ท่านหลังค่อมด้วยความคึกคะนองนี้เอง จึงทำให้นางหลังค่อมแม้ชาติสุดท้าย นางจะมีบุญถึงขั้นบรรลุธรรม และเป็นถึงเอตทัคคะฝ่ายผู้แสดงธรรมแล้วก็ตาม ตรงนี้ก็อยากให้ระวังมากๆ เพราะกรรมที่ทำกับพระที่ท่านไม่ได้ประทุษร้ายตอบ มีผลมากกว่าที่คาดคิดไว้เยอะมาก ดังนั้นข้อความที่ปรากฏในอรรถกถา ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ทัณฑวรรคที่ 10 สรุปความว่า ผู้ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบจะได้รับความหายนะ 10 อย่าง EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องที่ว่าผู้ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ จะได้รับความหายนะ 10 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง ติดตาม EP หน้านะคะ หากอ่านผิดหรือออกเสียงผิด ต้องขออภัยมาใน ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ